ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไป ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 ผู้เข้ารับการประเมิน นายคำใส นันทรัศมี ตำแหน่ง ครูศูนย์การเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ครบถ้วนทั้ง 12 ด้าน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรระดับตำบล มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทและสภาพปัญหาของตำบล เพื่อประกอบการจัดทำแผนและนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และสรุปผลการดำเนินงานรายงานต่อต้นสังกัด ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ เป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานสกรกำหนดไว้ มีนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมด 70 คน โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียน สำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม บัญชีลงเวลาของผู้เรียน มีการประเมินคุณธรรมและจริยธรรม มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 คิดเป็นร้อยละ 24.13
ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค มีผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยยกตัวอย่างเฉพาะรายวิชาบังคับ วิชาทักษะการพัฒนาอาชีพ คิดเป็นร้อยละ 88.88 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ จำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 43.84 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมายของทุกกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายของทุกกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตจำนวน 3 กิจกรรม และมีผู้รับบริการจำนวน 405 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน อาทิเช่น ร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวท่านนายอำเภอและผู้สูงอายุในเขตอำเภอสระใคร ร่วมโครงการยุทธการแก้จนชุมชนมีสุข เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอสระใคร ร่วมประชุมและสรุปผลการสำรวจเด็กและเยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษา ร่วมโครงการจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลคอกช้างเป็นต้น
ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน เข้าร่วมงานตามนโยบายเร่งด่วนจำนวน 10 งาน อาทิเช่น การสำรวจเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา รวมถึงเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การใช้หลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ 2567 เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่องการตอนกิ่งมะนาว ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานตามคำสั่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอสระใครที่ 115/2566 โดยให้รับผิดชอบในส่วนของงานทะเบียน งานอาคารสถานที่ งานกิจกรรมพิเศษ งานภาคีเครือข่าย และงานธรรมศึกษาที่เกี่ยวข้องทางพระพุทธศาสนา ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีครับ